สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับของ Sanyo นะครับรุ่น XW สามร้อย นะครับตัวนี้ เป็น SANYO XW สามร้อย นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับตัวนี้แสงก็ สามพัน ลูเมนเช่นกันนะครับเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับนี่ครับ ผมทำการกดปุ่ม power แล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการฉายภาพที่ฉายออกมานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับนี่แสงก็เริ่ม แสงก็เริ่มจะออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่มีร่องรอยเลยนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูกันทางด้านนี้นะครับ ซึ่งก็ สวยงามไร้ที่ติเลยนะครับสำหรับเจ้า Sanyo นะครับตัวนี้ ตัว ดับเบิลยู สามร้อย นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาฉายขึ้นมาตรง มุมตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็ฉายได้จอใหญ่เช่นกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลอง อ่า อ่าปรับ อ่าตัวเขาเรียกอะไรครับแบบว่า อ่ะเดี๋ยวผมปรับให้มันเล็กๆลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำผมจะปรับโฟกัสนะครับให้มันชัดขึ้นนะครับ อ่ะชัดแล้วนะครับ นี่ครับผมปรับโฟกัสนี่ฉายกลางวันนะครับ ฉายแบบว่าให้เห็นแสงสว่างแบบนี้มีแสงเข้าทั่วเลยนะครับ นี่เป็นการฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่นี่นี่ผมให้ดูว่าฉายมันสู้แสงได้ ดีแค่ไหนนะครับตัวนี้ อันนี้คือฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูแสงกันนะครับ สามพัน ลูเมนนะครับไม่ผิดหวังเช่นกันนะครับของ Sanyo นะครับคุณผู้ชมครับท่านใดเคยใช้ Sanyo นี่น่าจะพอรู้นะครับว่าแสงนี่แจ่มเลยนะครับ สามารถเอาไปฉายกลางแปลงได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวผม จะลองกดเข้าเมนูดูนะครับว่า ในเมนูนั้นจะมี อะไรบ้างนะครับหนึ่งแล้วเลื่อนลงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าผมจะเลื่อนลงไปเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะครับอ่าผมจะดูนะครับ อ่าข้อมูลนะครับมาดูกันนะครับหลอดภาพนะครับ หลอดภาพนับเวลาหลอดภาพตอนนี้ตัวนี้ใช้ไปเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับใช้ไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับสถานะหลอดภาพนะครับตัวนี้ อ่า สองพัน กว่าชั่วโมงก็น่าจะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับประมาณสัก สามพัน ชั่วโมงได้นะครับที่ที่จะเหลือนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่คือเครื่องฉาย โปรเจคเตอร์ของ Sanyo นะครับ ดับเบิลยู สามร้อย นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก็ แสงยังคงโอเคอยู่นะครับคุณผู้ชมครับแต่ชั่วโมงก็จะเหลือน้อย อ่าไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่นี่ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Sanyo นะครับ เอส ดับเบิลยู นะครับตัว W อ่าสามร้อยนะครับตัวนี้ แสงก็สวยทีเดียวนะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ